มิติใหม่
ไม่อยากซ้ำใคร
<laughs> ไม่อยากทำใคร ไม่อยากซ้ำใคร คุณลุงมาถึงแล้วนะครับผมขอหัวใจ3ดวงให้กับคุณลุงด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
ตื่นหรือยัง
ป้าลุงมาแล้ว
ตื่นหรือยังแล้วงงเงียงงเงียมา
มาแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ไอ้ข้างนอกไม่เอาเอามาให้ผม
ลุงก็อยู่บนรถนะ
ขยะด้วย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกคนนะครับ อย่าทิ้งความศรัทธานะครับ
FC ป้าลุงมาแล้วค่ะ
ขอให้บารมีของปู่ปริจิตรนะฮะลิขิตไปอยู่ นะฮะ ดลบันดาลนะถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะ14ชั้นบาดาล เอ้า
ตกใจหมดเลย มีแค่2-3 คน ทีนี้มาจากไหนเลย
เอ้าเลยเหรอ
มากันครบเลย
กำลังเสริมสวยอยู่
เพิ่งตื่น สะดุ้งตัวอัตโนมัตินะเนี่ย คือแบบเป็นจิตวิญญาณ
เรื่องของจบหรือยังครับจบแล้วครับผม รอแค่ไปรายงานตัวทุกเดือน ทุก3 เดือนนะ
ยัง
อำไพนะครับ
ถามใครนี่ถามพี่ต่อ ถามพี่ต่อไปไหนมา
วงสารันนะครับวงสารัน ขึ้นไหลอารมณ์สุขดีคุณพิทักษ์ โอ้คนสวยสวัสดีพี่มานาสวัสดีครับผมดีใจด้วยนะครับ
เข้าแถวเหมือน
ครับ ลุงก็คือยูทูบเบอร์นะครับ
ได้เงินก็ได้อะไรเนี่ย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ช่องใหม่แล้วครับ
ต่อไปขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา
ช่องใหม่แล้วฮะช่องใหม่แล้วฮะ
คิดนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
อ๋อพอดีปิดเสียงอยู่ครับ
ช่อง อะไร
ฝากช่องด้วยนะครับ
อ๋อ ลุงพลจะแถลงข่าวเรื่องลานพญานาคครับ
ยังระดับสอสอ ช่องด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับช่องใหม่ครับนมมันกินได้นม
ไม่วันนี้ก็กินได้นี่ไม่เอาแล้ว
นมบูดนมบูดกินไม่ได้
ปกติไม่มียูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้านลุง
เอานมสดก่อนนมบูด
น้องสดๆจากเต้า
ที่เสือ เชื่อว่านะครับคนเรานะฮะ ถ้าเราเกิดศรัทธานะฮะเกิดความเชื่อนะฮะต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนาะนะ
แยกย้ายแล้วแยกย้ายแล้ว
ขอให้เกิดความมั่นคงในความรู้สึกนั้นนะทุกคนนะครับ
ตอนนี้รอลุง
ไม่ว่าความเชื่อนั้นนะฮะ
จากรถนะ FC นะ
มันอาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะแต่ก็เราไม่ได้นำความเชื่อหรือว่า ความศรัทธาเหล่านั้นนะฮะ ไปทำร้ายใครเพราะฉะนั้นอะไรที่ มันเป็นความเชื่อหรือว่าความศรัทธาในตัวเรานะแล้วนะเรามีความ สุขกายสุขใจนะครับ เรารู้เราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้นนะฮะก็ขอให้เราศรัทธาแล้วก็เชื่อในความรู้สึก ของตัวเรานะฮะต่อไปเนาะนะฮะ <laughs>
ลุงมาแล้ว
นะเราได้เห็นรอยยิ้มนะครับของป้าเนาะ หลายท่านอาจจะเกิดความวิตกกังวลนะฮะในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ สำคัญที่สุดเลยนะ ขอให้เราเห็นรอยยิ้มของคุณลุงคุณป้านะฮะแล้วเราก็จะนะลดนะความรู้สึกนั้นออกไปได้ที่สำคัญคือนะฮะ เราอย่าเสพสื่อนะฮะเสพสื่ออะไร สื่อทีวีหรือสื่อโซเชียลอื่นๆที่ เราเห็นแล้วเรามันไม่สบายใจนะมันอะไรขัดหูขัดตาเราเนาะนะครับ เราก็เลือกได้เนาะนะฮะเราจะดูไม่ดูจะอ่านไม่อ่านจะฟังไม่ฟังเนาะนะฮะ
ครับสวัสดีครับผม TC Channel และเพชรสมรทีวีนะครับ นี่อยู่หน้าบ้านของลุง ลุงพลกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับ
เก็บเครื่องเก็บทั้งหมด
โอ้ไม่ต้องของมาหลายอะไรด้วยครับของมาหน่อยๆเพื่อครับ
อืม <chuckles>
ผม
ขี้เกียจอ่านคอมเมนต์เหรอ
ว่าแม่นขี้เกียจนะครับผมอ่านบ่ทันครับอ๋อขอบคุณครับ
คุยกับแม่ถินบอกเลยแม่ถิน
<chuckles>
ครับ
มิติใหม่นะฮะช่างดำ
อ่า โอ้ยหน้าลุงพลคือมัวแท้นี่ขยายพูดได้นี่ โอ้ยเยี่ยมจังเลย
<chuckles> เดี๋ยวเราก็ให้คุณลุงพักผ่อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีการแถลงนะฮะ เดี๋ยวรอตอนเย็นเนาะนะครับ FC มาขอถ่ายรูปนะ <chuckles>
FC
FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะฮะ
FC มาขอถ่ายรูปเลยนะ
ก็ คุณลุงก็พร้อมเสมอนะถ้ามี FC มานะถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเนาะนะ <laughs> นมเปรี้ยวจะเข้าบ้านเฉยเลย <laughs> <laughs>
ลงบ้านแล้ว
ลงบ้านแล้ว
โอ้
โอ้โอ้
จะเข้าบ้านเขา
โอ้เออ
ขอเลยครับตามสบายครับ
<laughs>
ไม่ปิดกั้นครับ
<laughs> พักผ่อนก่อนนะฮะ
คุณลุงจะพักผ่อนนะ FC เนาะ
คุณลุงบอกขอพักผ่อนก่อนนะฮะ ตอนเย็นเราค่อยมาฟังคุณลุงแถลงอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนนะฮะ
ตอนเย็น
พักผ่อนแล้วเด้อครับ
ครับผม
ตรงหูจัก
หลายช่องก็แยกย้ายสั้นๆนะลุงก็
แม้มันมาเยอะ
กลับมาถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนนะครับ
เดี๋ยวพักผ่อนแล้วก็มาเบิ่งดูผู้ใดหัวแดงๆนี่
อยากจะถามความรู้สึกผมไหม
นี่นะความรู้สึกของมานานนะคะ
ครับ
คุณลองมาเป็นผมดูแล้วคุณจะรู้สึก ว่าเป็นยังไง
ไม่เป็น
นะ
ไม่เป็นครับไม่เป็น
เป็นยังไง
มาเป็นผมดูคุณยายสมรแล้วคุณจะรู้ว่าผมเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ นี่คือความรู้สึกของผม
ไม่เป็นหรอกค่ะยายไม่เป็นยายโตแล้ว
ซูเปอร์
เป็นไงคะลุงมานา
ได้ข่าวว่าร้องไห้ถามมาจริงไหม
ร้องไห้กี่รอบ ร้องไห้เหรอ ร้องไห้กี่ครั้ง นะ
ลองมาเป็นผมดีดูคุณยายสมรแล้วคุณจะรู้สึก
ครับ เป็นหยังคือให้โอ้ให้อยากกินนมบ่
ไอ้ให้ช่างดำลองเป็น
อ๋อคือพูดแท้
ลุงมานาสักวันหนึ่งสิ
โอ้ยผมอยากเป็นเด้อยากให้
ผมถาม
หึ
ไม่พลิกกันเลย
อะไรก็ตามที่แอดไนโทร กกอก จะมี
ก็ทำอะไรกันล่ะ
ก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายแปลกๆ ยามที่เราไม่อยู่
เป็นยังไงบ้างครับผมส่งกำลังใจให้อยู่ได้รับหรือยังครับ
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้ในปลอม
ในตัวปลอมบล็อกไปแล้ว
อ๋อนายปลอม
จบ
บล็อกไปแล้ว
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 เขาคิดว่าในตัวปลอม
เรียบร้อยโอ้ น่ารักจังเลย
บล็อกเรียบร้อย
บล็อกเรียบร้อย
เพราะในตัวจริงน่ะไม่มีเครื่องหมายถูก
อืม
เออใช่มันมีตัวปลอมเข้าไปเนาะ
ถ้าในตัวปลอมจะมี
ในตัวปลอมจะมีเครื่องหมายถูก
เอออันนั้นแบบไม่
โอ้
เออมันมี
โอเคครับ
เดี๋ยว
ตัวนั้นที่ปลอมเข้าไป
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผมประมาณไหน เสร็จแล้วเหรอ
สวัสดีครับพบกับช่างจ้า
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่
เนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ อ่ะรถมาแล้วทุกคน นะคะ กลับมาอีกครั้งแล้วหลังจากที่ เงียบเหงาหลายวันแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ก็ยังไม่มีเลย อยู่บ้านแกมานู่นน่ะ
พี่แอน อ้าวยังไม่ได้ถามเลยอย่าเพิ่งไป
อย่าลืมนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขากำลังมาสัมภาษณ์เจ้าอยู่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่แอนก่อนไปไหนมา
อะไร <laughs>
ไม่รู้เหรอหลับ
ยายมาน
หลับ
ยายมานเออ
หลับตลอดทาง
หลับเลย
อ๋อ
<laughs>
มาถึงก็ลงรถเลย
มาถึงก็ลงรถเลยค่ะมาถึงเอ้า
ตื่นเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
รีบเปิดกล้องเลย
เหมือนเสือพาไปเลยขับรถพายายหลับ
โอ้
เมื่อกี้เสือก็ขับรถพาเขามาหลับตลอดทาง
ก็
มาถึงอ้าวมาถึงกกอกได้ไงวะ
โอเค
หลับเฉยเลย
เดี๋ยวไปดูลูกก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะมีลูกแล้ว
มีลูกก็ไม่บอกเนาะ
<laughs>
ว่าน่า
เสือ
ฮะ
ขับสุรินทร์ยังไงลืมแล้วบอกพี่มีลูก ลืมแล้ว
โอ้วันนี้เมฆสวยนะทุกคนเดี๋ยวพี่เสือพา FC ไปดูเมฆนะฮะด้านหลังองค์ปู่ดีกว่านะครับ นะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเหมือนมีรัศมีเนาะนะฮะแสงที่ลอดออกมานะฮะสวยงามนะทุกคน เดี๋ยวพี่เสือหามุมสวยๆให้ FC ดูดีกว่านะฮะ มุมนี้ก็ได้นี่มุมนี้สวยดีนะฮะทุกคน ขอบคุณทุกไลค์นะครับนะฮะ FC เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ นะอย่างที่พี่เสือบอกไว้นะฮะทุกคนนะฮะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ นะจงอย่าละทิ้งพลังแห่งความศรัทธานะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับผมนะฮะขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมในช่องเสือพาไปนะครับ กดไลค์ดูโฆษณาแล้วก็ฝากรับชมคลิปให้ด้วยนะครับนะครับ